ตอนนี้นะครับเอ็มกำลังจัดของอยู่นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับเอ็มจะไปเชียงใหม่เย้ ก็จะได้หยุดยาวแล้วนะครับจะเป็นทริปที่แบบเอ็มรอมานานมากนะครับเพราะว่าทริปนี้นะครับเอ็มจองตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ นี่นะครับจัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็พร้อมเดินทางนะครับ ยังไงเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวคืนนี้เอ็มขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็นอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่เที่ยวคนเดียวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทริปนี้นะครับที่เอ็มไปเชียงใหม่นะครับทริปนี้เอ็มก็วางแผนนะครับมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะว่าสงกรานต์นะครับเอ็มจะเดินทางไปเที่ยวเชียงใหม่นะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะครับเอ็มแบบชอบเชียงใหม่มากชอบบรรยากาศที่เชียงใหม่มากๆอย่างน้อยครับปีหนึ่งนะครับเอ็มจะไปเชียงใหม่เนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับก็ประมาณแบบต้นปีกับสิ้นปีอะไรเงี้ยจะต้องไปเชียงใหม่ทุกครั้งเลยนะครับแต่ว่าเอ็มไม่ได้ไปเชียงใหม่เนี่ยมาประมาณสองปีแล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ไปนะครับแต่ปีก่อนหน้านู้นนะครับไปเขาดาวนะครับที่เชียงใหม่มาสนุกมากจะบอกว่าแบบ ชอบเชียงใหม่มากๆเลยครับแต่ว่าเอ่อครั้งนี้นะครับก็เป็นการแบบขับรถนะครับไปเชียงใหม่คนเดียวปกติเนี่ยจะมีเพื่อนนะครับนั่งมากับเอ็มด้วยนะครับก็จะไปกับเพื่อนด้วยเนาะแต่ว่าเพื่อนนะครับส่วนหนึ่งก็ไปถึงที่เชียงใหม่แล้วนะครับวันนี้เอ็มก็เลยต้องเดินทางคนเดียวนะครับก็เอ็มจะ ถ่ายคลิปนะครับเที่ยวคนเดียวนะครับมาให้แบบทุกคนได้ดูกันนะครับ อ๋อส่วนใหญ่เวลาที่เอ็มไปเชียงใหม่เนี่ยเอ็มก็จะก็ไปเที่ยวแบบที่เดิมๆบ้างนะครับอย่างเช่นวัดอะไรเงี้ยเนาะอย่างเช่นวัดพระธาตุดอยคำนะครับหรือวัดพระธาตุศรีจอมทองอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าอืมบางทีเนี่ยเอ็มไปไหว้ขอพรนะครับแล้วเอ็มได้ในสิ่งที่เอ็มขอใช่ไหมครับเอ็มก็จะกลับไปทุกปีอะครับกลับไปเหมือนแบบขอท่านหรือไปบอกท่านว่าเออเอ็มประสบความสำเร็จแล้วนะเอ็มได้อย่างที่แบบขอไว้แล้วนะอะไรเงี้ยครับส่วนพระธาตุศรีจอมทองเนี่ยนะครับเป็นแบบพระธาตุปีเกิดเอ็มนะครับเอ็มเกิดปีชวดเนาะก็เอ็มมาเชียงใหม่เอ็มก็จะต้องแวะไปทุกครั้งนะครับเพื่อความปังนั่นเองนะครับที่แรกเนี่ยที่เอ็มจะไปแวะนะครับก็คืออ๋อพระพุทธชินราชนะครับเอ็มจะไปไหว้พระพุทธชินราชก่อนนะครับเพราะว่าเอ็มอ๋อทุกครั้งที่ไปเชียงใหม่นะครับเอ็มก็จะไปแวะที่นี่นะครับที่ห้องเอ็มเนี่ยก็มีพระพุทธชินราชด้วยนะครับเอ็มก็นับถือนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่พระพุทธชินราชเลยนะครับ อ๋อตอนนี้เอ็มก็ถึงที่ วัดพระพุทธชินราชแล้วนะครับ เพิ่งจอดรถเสร็จนะครับ ตอนนี้ประมาณสักบ่ายสองกว่านะครับ ก็ใช้เวลาเดินทางมาถึงนี่นะครับ ประมาณแบบสักห้าชั่วโมงได้นะครับ เพราะว่าเอ็มมีแบบจอดแวะทานข้าวด้วยนะครับ ก็ทุกครั้งนะครับที่เอ็มมาที่เชียงใหม่ครับ เอ็มจะต้องแวะมากราบพระพุทธชินราชทุกครั้งเลยนะครับ ต้องมาแบบว่าขอพรนะครับ ทุกครั้งนะ ถ้าเอ่อมาเชียงใหม่แล้วไม่ได้แวะมานี่นะครับ ถือว่าผิดนะสำหรับเอ็มนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็ต้องแวะมากราบนะครับ สักครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันดีกว่าครับ พระพุทธชินราช หรือที่เรียกกันว่าหลวงพ่อใหญ่ ประดิษฐานอยู่ที่วิหารด้านตะวันตก เป็นพระพุทธรูปที่ถูกยกย่องว่าสง่างามที่สุดในประเทศไทย ถ้าหากว่าใครที่มาจังหวัดพิษณุโลก ก็อย่าลืมแวะมากราบขอพรกันได้นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมเดินไปด้านข้าง เพื่อขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณที่เขาบอกว่าองค์นี้เป็นองค์แรกและเก่าแก่ที่สุด องค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะขอพรเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ การเดินทาง แล้วก็ความร่ำรวยนะครับ และแล้วนะครับ เอ็มก็เดินทางมาถึงที่พักจนได้นะครับ ก็ประมาณสักสองทุ่มครึ่งเนาะ เอ็มพักที่นิมมานเก้านะครับ ปกติเอ็มก็จะพักที่นี่ นี่ก็คือห้องนะครับที่เอ็มจองไว้นะครับ ราคาห้องเนี่ยก็ไม่แพงเลยนะครับ อยู่ที่คืนละประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับ ถือว่าถูกมากๆ แล้วก็ขนาดห้องเนี่ยใหญ่มากๆเลยนะครับ ปกติเนี่ยเวลาเอ็มมานอนที่เชียงใหม่อะครับ เอ็มก็จะมาพักที่นิมมานเก้าเนี่ยนะครับ ประจำเลยนะครับ เพราะว่าเอ่ออย่างแรกเนี่ยคือมันใกล้แบบทุกที่ที่เอ็มแบบจะไปนะครับ แล้วก็เดินทางสะดวกนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยคือแบบตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนเนี่ยหาของกินง่ายมากนะครับ แค่เดินออกไปเนี่ยก็มีแบบของกินแล้วนะครับ ติดกับเมย่าด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อด้านหน้าเนี่ยมีร้านนั่งชิล มีผับนะครับ มีแบบร้านข้าว คือแบบสะดวกมากนะครับ แล้วก็ราคาไม่แพงเลยนะครับ ใครที่แบบเอ่อมองหาที่พักที่เชียงใหม่เนาะ ราคาไม่แพงนะครับ เอ็มก็แนะนำที่นิมมานเก้านะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็เดินทางมาทั้งวันแล้วนะครับเอ่ ถึงตอนประมาณแบบสองทุ่มนะครับ เดี๋ยวขอเอาของนะครับ เก็บเข้าห้องแล้วก็ขอแบบพักผ่อนก่อนนะครับ ก็ ตั้งแต่เช้าเนี่ยเอ็มออกมาจากกรุงเทพนะครับ ประมาณเจ็ดโมงนะครับ แล้วก็แวะมาตลอดทางเลยนะครับ ถึงที่นี่สองทุ่มก็โอเคนะครับ ก็ไม่ได้แบบดึกเกินไปแล้วก็ไม่ได้เหนื่อยเกินไปนะครับ เพราะว่าไม่ได้ขับแบบยาวตลอดทางนะครับ ก็มีพักด้วยนะครับ วันนี้นะครับตอนที่เอ็มไปไหว้พระพุทธชินราชมานะครับ เอ็มก็บูชาเหรียญนะครับจากที่วัดมานะครับ ทั้งหมดสามองค์ด้วยกันนะครับ ก็เอ่อเอามาแจกนะครับให้กับแฟนๆนะครับที่ดูคลิปเอ็มนะครับ ใครที่ดูคลิปเอ็มนะครับ เม้นใต้ YouTube นะครับว่า ทำไมถึงแบบชอบดูคลิปเอ็มนะครับ หรือว่าดูคลิปเอ็มแบบเรารู้สึกยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับสามคนแรกนะครับเอ็มจะ ให้เหรียญนะครับ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ ของแท้จากวัดนะครับ เอ็มบูชามาจากวัดนะครับ วันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเอ็มจะส่งให้นะครับ ไปถึงบ้านเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับก็เกี่ยวกับการป้องกันภัยคุ้มครองภัยอะไรเงี้ยเนาะ ก็ยังไงนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ สามคนแรกเอ็มจะส่งไปให้ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนครับ บ๊ายบาย นี่นะครับ เอ็มพาน้องช้างมาด้วยนะครับ จะได้ไม่เหงา มีแบบมีน้องช้างมาเป็นเพื่อนนะครับ ก็วันนี้เอ็มลาไปก่อนนะครับ ยังไงพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่นะ อย่าลืมกดเอ่อไลค์กด Subscribe ให้เอ็มด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามเอ็มด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย